สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยตอนนี้สถานการณ์ทางการเมืองนั้นก็ยังคง top form ไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมทั้งเรื่องของการที่จะชงยุบพรรคเพื่อไทยจากสิจ๊ะนะครับท่านผู้ชมผู้หาซีนไม่หยุดยั้งนั้นไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรครับท่านก็ต้องติดตามอีกทีโดยสิระก็ได้ออกมาบอกว่าเนี่ยเหมือนกับมีการชี้นำจากทักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชมปมแคนดิเดตนายกอะไรต่างๆนานานั้นสุดท้ายก็โดนวิษณุเครือกล้วยเอ้ไม่ใช่เครืองามครับท่านเบรกหัวทิ่มบอกว่าคลิปทักษิณนั้นไม่ครอบงำไม่น่าจะถึงยุบพรรคเพื่อไทยนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองให้อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวเพราะว่ามันบอกว่าไม่น่าถึงขั้นยุบพรรคนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดไม่นั้นไม่เป็นไรครับท่านแม่มึงอันนี้มันมีหน้าโผล่ออกมาด้วยนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอีกทีส่วนตอนนี้แฟนคลับของกำนันเทือกนั้นหากหลงเข้ามาฟังนั้นท่านอาจที่จะดีใจเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านเพราะว่ารายการคุยกับเทือกใช่ไหมวะรายการคุยกับอะไรสักอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมมันจะโผล่มาทุกวันพฤหัสบดีก็ไม่รู้ว่าจะดีหรือไม่ดีนั้นไม่อาจแน่ใจครับท่านหรือว่าจะเห็นว่าเรตติ้งของพี่โทนี่หรือว่าดรทักษิณชินวัตรในการออกขับเฮาทีหนึ่งนั้นไม่ใช่ขับไล่นะครับท่านผู้ชมไม่ขับไล่นั้นมันอีกตัวหนึ่งไม่รู้ตัวไหนเหมือนกันก็เลยอยากออกมาหาแสงบ้างหรือเปล่านั้นไม่มีเขียนในข่าวครับท่านแต่ที่แน่ๆมีวันนี้โดยเทือกอาจจะอ้างว้างอัสดงไม่หยุดยั้งลงเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ครั้งก่อนนั้นสสแห่ย้ายพรรคนะครับแล้วก็ผู้สมัครเก่าๆอะไรนั้นซึ่งก็เป็นสสสอบตกที่ลงพรรคไอ้ลุงกำหนัดไอ้ไม่ใช่พรรคไอ้เทือกนี้นะครับก็ได้แห่ลาออกแล้วก็ลากลับไปซบประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองครับท่านโดยตอนนี้ไอ้เทือกเข้าสู่โหมดอ้างว้างอย่างเป็นทางการหรือไม่ไม่แน่ใจแต่วันนี้ลาออกไปอีกคนหนึ่งแล้วครับท่านโดยเทือกอ้างว้างหลังอดีตผู้สมัครสสแห่ย้ายพรรคไปเมื่อคราวก่อนนั้นหลายสิบชีวิตนะครับท่านผู้ชมซบประชาธิปัตย์นั้นทิ้งไอ้เทือกให้อ้างว้างได้อย่างไรไม่แน่ใจแต่ล่าสุดครับท่านเพชรชมพูนะครับท่านผู้ชมเพชรสีอื่นไม่แน่ใจสสปาร์ตี้ลิสต์พรรคไอ้เทือกนี้ก็ยังคงทิ้งเทือกอีกรายนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ยังอุบอยู่นะเนี่ยบอกว่ายังไม่มีแผนพัมๆอะไรเข้ามาว่าจะไปเข้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็อาจจะเป็นเกมออกมาแล้วหรือไม่นั้นในสัญญาณในการที่จะเลือกตั้งนะครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมติอยู่พรรคลุงกำนันต่อไปนั้นก็อาจจะได้นะครับแต่ว่าได้ที่ว่านั้นได้ เก้าอี้ประมาณสองเก้าอี้สามเก้าอี้หรือเปล่าถ้าเก้าอี้ไม่พอเดี๋ยวมาทางนี้ไว้เฮ้ยเดี๋ยวจะบริจาคให้เนี่ยมีว่างอยู่ตัวหนึ่งซื้อมาแปดสิบบาทครับท่านใช้ประโยชน์ได้เล็กน้อยถึงปานกลางแต่ก็นั่งได้ลุกขึ้นยืนได้นะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้ธนกรวังบุญคงชนะนั้นแต่ว่าไอ้คงจะชนะนั้นก็ต้องคงไว้อีกช่วงนาตาปีนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าแพ้ครับท่านที่ผ่านมานั้นไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวในเรื่องความเลือกตั้งให้แพ้นั้นก็ได้ออกมาปลื้มนะครับไม่ทราบว่ามันจะปลื้มเพราะอะไรบอกประยุทธ์เนี่ยหลังจากที่โพลออกมาเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมซุปเปอร์โพลซุปเปอร์แพดอะไรของมันนั้นบอกเหมาะนั่งนายกนั้นไอ้ธนกรก็ปลื้มครับท่านก็ช่างมันไปก่อนส่วนตอนนี้ประวิตรลงพื้นที่นะครับในวันที่ยี่สิบนี้รู้สึกว่าจะไปโผล่หัวกับบ้านอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีหรือจังหวัดอะไรสักอย่างนั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ใจสื่อมวลชนถามประวิตรเมื่อไหร่มึงจะออกไอ้เวรไม่ใช่โอ้ยโทษโทษประวิตรลั่นม็อบต้านลงพื้นที่จัดตั้งมาแค่สิบกว่าคน กลัวอะไรไม่ใช่มาเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยประกาศประกาศท่านทั้งหลายฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยโดยตอนนี้ประวิตรครับท่านผู้ไม่รู้อะไรเลยตอนนี้ไม่รู้ว่ามันรู้อะไรบ้างหรือยังนั้นลั่นตอนนี้ม็อบต้านในการลงพื้นที่นั้นไม่ได้กลัวนะเนี่ยเพราะว่ามีการจัดตั้งม็อบมาแค่สิบกว่าคนกลัวอะไรไม่ใช่มาเป็นหมื่นเป็นแสนนั้นก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรส่วนในตู่ดูไว้ตอนนี้ยิ่งลักษณ์ชินวัตรคืนนี้จะออกมา top form ไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่โดนไอ้ตู่นี้มันยึดอำนาจไปเตรียมบ่อยปล่อยทีเด็ดครับท่านโดยนาทีวิปโยคสิบปีอุทกภัยแล้วก็เผยเรื่องในวันนั้นจากปากยิ่งลักษณ์นะครับโดยบอกว่ายิ่งกว่ารับน้องพอแล้วก็ไม่รู้ว่าจะพอแค่ไหนนะครับส่วนสิระนั้นตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทุเลยทะลุเมนไปถึงไหนนะครับหลังจากที่หิวแสงไม่หยุดยั้งออกมาจ่อฟันคลิปทักษิณปมแคนดิเดตนายกขู่โดนยุบพรรคล่าสุดวิษณุก็เบรกหัวทิ่มไปไปที่เรียบร้อยแล้วนั้นก็ต้องจับตามองนะเนี่ยว่าหลังจากครั้งก่อนนั้นที่สิระมันบอกว่าให้พรรคประชาธิปัตย์นั้นหาตะกร้อไปครอบปากอลงกรณ์พลบุตรนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอีกทีว่าตะกร้อนั้นมันจะไปครอบปากใครต้องติดตามด้วยว่าจะเป็นตะกร้อที่เขาใช้ดอกบอลหรือตะกร้อที่ครอบปากหมานั้นไม่ได้มีเขียนบอกไว้ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีครับท่านโดย ขณะที่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรกำลังจะออกมาปล่อยทีเด็ดให้ตู่มันดูหรือเปล่านั้นไม่มีเขียนในข่าวริ้วล้อรัฐบาลครับท่านไอ้พวกรองโฆษกก็ออกมาแนะแฟนคลับยิ่งลักษณ์นะครับท่านผู้ชมอันนี้แฟนคลับนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าเกิดแฟนคลับไล่นั้นประยุทธ์หรือเปล่านั้นอย่าไปพูดแบบนั้นนะมันไม่มีเขียนในนี้ถ้ามันมีเขียนค่อยว่าไปครับท่านบอกว่าจะเปรียบเทียบความนิยมไม่เบื่อดูไว้ไม่ใช่ประยุทธ์นั้นต้องดูเวลาด้วยนะครับท่านผู้ชมก็ผ่านเวลามาชั่วนาตาปีแม่มึงเอ้ยทำได้แค่นี้นะก็ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ไปทำส้นตีนส้นเบือกอะไรส่วนดีเอฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดหอโหนด้วยครับท่านเน็บเพื่อไทยจะวันนี้พรุ่งนี้ก็เพื่อทักษิณลั่นอย่าให้นักโทษหนีคดีเข้าสู่อำนาจก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าไอ้พวกขัดจริยธรรมร้ายแรงนั้นไม่รู้ว่าใครเหมือนกันนะเนี่ยลูกป่าอะไรประมาณนี้ว่ามันจะหลุดจากสสแหล่ไม่สุดสอไม่หลุดแหล่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ไอ้เทือกฟังอยู่ตอนนี้อาจจะยิ้มไม่ออกแล้วครับท่านโดยหลังจากที่ครั้งก่อนนั้นไอ้พรรคลุงกำนันนี้นะครับท่านผู้ชมก็ยังคงมีคนเลือกครับท่านแม่มึงเอ้ยอะไรของมันวะเนี่ยโผล่เข้ามาได้รู้สึกว่าจะได้สสเขตแค่หนึ่งตัวไม่ใช่หนึ่งคนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็หลังจากนั้นเมื่อ สองสาม อาทิตย์ก่อนนั้นอดีตผู้สมัครสสพรรคไอ้เทือกนี้โทษทีจำชื่อพรรคไม่ได้เพราะว่าไม่ดังนะครับลงทุนไปตั้งเยอะตั้งแยะแม่มึงได้มาแค่สาม สี่ ห้าที่นั่งนะเนี่ยอุ้ยอะไรกันวะเนี่ยก็ถ้าเกิดสมมติเป็นบัตรสองใบนั้นก็รับรองว่าชิปนะครับท่านผู้ชมหายแน่นอนทีเดียวกับพรรคไอ้เทือกนี้ส่งผลให้เพชรชมพูครับท่านใครก็ไม่รู้เหมือนกันแต่แน่ใจว่าอยู่พรรคไอ้เทือกแน่นอนทิ้งลุงกำนันครับท่านส่งผลพ้นสสทันทีเนื่องจากว่าเป็นสสระบบปาร์ตี้ลิสต์นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ส่งผลให้สสคนถัดไปนั้นอันดับต่อไปนั้นขึ้นมาแทนที่ก็ได้มีคำถามนะเนี่ยบอกว่าทิ้งลุงกำนันให้อ้างว้างได้อย่างไรวะเนี่ยหลังจากที่เคยเป่านกหวีดด้วยกันมาหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมเมื่อปีห้าเจ็ดนั้นจราจรเป่านกหวีดรถหยุดครับท่านไอ้เทือกเป่าทีเดียวไอ้ตู่โพนะครับพร้อมรถถังนั้นก็ยึดอำนาจไปเป็นที่เรียบร้อยก็เป็นที่วิปลาสสิ้นดีอับปีอย่างสุดตีหรือเปล่านั้นไม่มีเขียนในข่าวอย่าไปพูดแบบนั้นนะครับท่านผู้ชมมันดีเกิน หรือไม่ดีเกินนั้นไม่แน่ใจครับท่านขออภัยที่สะดุดไปเมื่อกี้ก็ต้องจับตามองหรือจะยังไงนั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมสถานการณ์เต็มไปด้วยความมีลุงตุงนางสังขยาไม่หยุดยั้งครับท่านส่วนตอนนี้สอบวุ่นนะครับพรรคภูมิใจไทยฟาดแรงประยุทธ์ตั้งทหารคุมแก้โควิดใต้แล้วก็ดึงดันรวบอำนาจนะครับท่านผู้ชมมาที่ก็ออกมาจากพรรคภูมิใจไทยครับท่านโดยตอนแรกนั้นก็มีคนไปเปลี่ยนในอะไรวะเนี่ยพี่วิกิพีเดียนะครับว่าเป็นพรรคภูมิใจตู่อะไรประมาณนี้เป็นเซลล์ขายชิโนแวคอะไรนั้นตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างไอเซลล์ขายชิโนแวคนั้นรู้สึกว่าจะเป็นอีกคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเป็นไอหมอยอะไรสักอย่างนั้นก็ไม่อาจจะ แน่ใจได้ว่าจะพูดอย่างไรดีครับท่าน ก็วุ่นวายวกวนไม่หยุดยั้งนะครับโดยตอนนี้ก็ได้มีข่าวลือออกมานะครับท่านผู้ชมโดยท่านประธานของผมนั้นหลังจากที่ผมพักมักพูดผิดพูดถูกนั้นก็จะต้องยกมือท่านประธานถอนคำพูดแล้วก็ช่วงนี้ท่านประธานนั้นได้ไปลงพื้นที่ต่างๆนานาแต่ก็ไม่ได้ไปวุ่นวายวกวนเหมือนกับประยุทธ์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมมีข่าวปล่อยโดยสภาก็ได้โต้ข่าวลือชวนหลีกภัยยังไม่ตายยังอยู่ดีติดเชื้อในกระแสเลือดชี้ข่าวเก่าเร่งแก้น้ำรั่วห้องประชุมนะครับท่านผู้ชมโดยห้องประชุมหรือว่าห้องอะไรสภานี้เป็นหมื่นล้านนะครับ น้ำฝนท่วมลงมานี้อย่างกับบ้านสังกะสีเลยครับท่านแม่มึงเอ้ยต้องเอาปี๊บไปนั่งรองนั้นก็ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมผมกำลังจะหาข่าวเพื่อที่จะเริ่มข่าวก่อนโดยต้องหุบปากไอ้หอกหักสักกระเบือนี้ก่อนหรือไม่นั้นไม่แน่ใจครับท่านหลังจากที่สีจ้าทะลุเมนนะครับท่านผู้ชมได้วิ่งยิ่งกว่าทีสี่คูณร้อยครับท่าน top form ไม่หยุดยั้งฮูเซนโบเห็นยังต้องชิดซ้ายนะครับท่านผู้ชมในการทำลายสถิติวิ่งหนีม็อบหน้าสภานั้นตอนนี้ก็เพื่อไทยงานเข้าแต่จะเข้าแค่ไหนเขาไม่ได้เขียนบอกพ่อไอ้สีจ้าจ่อฟันคลิปทักษิณบมแคนดิเดตนายกขู่โดนยุบพรรคแน่นะครับท่านผู้ชมอุ้ยไทยแล้วไทยแล้วโดยบ้านป้าตรงข้ามครับท่านเลี้ยงหมาไว้ตัวหนึ่งเนี่ยพอผมเดินผ่านมาชอบขู่นะครับท่านผู้ชมขู่เป็นภาษาเห่านั้นผมก็ไม่ฟังไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันก็ไม่รู้ว่าจะเป็นการขู่แบบเดียวกันหรือไม่นั้นไม่แน่ใจแต่ที่แน่นอนนั้นศรีธนญชัยลอดช่องประจำสภามาแล้วนะครับท่านผู้ชมไอ้ลอดช่องนี้ไม่ใช่ช่องนัดวิวแต่อย่างใดแต่เป็นช่องไหนนั้นไม่ใช่ช่องผมแน่นอนเบรกสิระครับท่านหัวทิ่มกันเลยทีเดียวปมคลิปทักษิณบอกว่าไม่ครอบงำแล้วก็ไม่น่าถึงขั้นยุบพรรคเพื่อไทยนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปว่าจะใช้อะไรจุดๆนอกระบบนั้นมาอีกหรือเปล่าโดยถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยโดนยุบนั้นก็ตั้งแต่ที่มีผ่านมาไทยรักไทยโดนยุบก็ชนะอีกมาเป็นพลังประชาชนหลังจากพลังประชาชนสมัครสุนทรเวชชิมไปบ่นไปตะหลิวปิวสมชายวงศ์สวัสดิ์เข้ามาก็โดนไอ้พวกพันธมิตรนะครับท่านผู้ชมปิดทำเนียบยึดไปทำนาไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนั้นไม่เคยได้เข้าสภานั้นสุดท้ายก็หลุดจากตำแหน่งนายกอีกครับท่านเปลี่ยนมาเป็นพรรคเพื่อไทยนั้นก็ชนะไม่หยุดไม่ยั้งรวมถึงการเลือกตั้งรอบนี้ด้วยนั้นก็ชนะครับท่านแต่ว่าประยุทธ์ซึ่งมันตั้งพวกสวะสองร้อยห้าสิบตัวแล้วก็บรรดาริ้วล้อต่างๆนานาน้องชายอะไรต่างๆนานานั้นนะครับมายกมือให้ตัวเองนั้นก็ได้เป็นนายกเพราะแบบนี้หรือเปล่านั้นก็น่าจะใช่นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าศักยภาพอย่างคนอย่างประยุทธ์นั้นถ้าเกิดไปลงเลือกตั้งจริงๆนั้นคงจะได้นะครับท่านผู้ชมแต่ได้ที่ว่านี้ได้ไปอยู่นอกสภาเพราะไม่มีคนเลือกหรือไม่อย่างไรนั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมไม่อาจบอกได้ครับท่านก็ออกมาไม่เว้นวายกันเลยทีเดียวส่วน อี เอ ตอนนี้ มึงหุบปากไม่เป็นหรือไงไม่แน่ใจครับท่านโดยเอครับท่านเนี่ยเพื่อไทยจะวันนี้พรุ่งนี้แล้วมึงเสือกอะไรกับเขาไอ้เวรนี่ไม่ใช่ก็เพื่อทักษิณลั่นอย่าให้นักโทษหนีคดีเข้าสู่อำนาจนะครับท่านผู้ชมก็ช่างกับแม่มันไปก่อนเลย Let it be ครับท่านก็ไม่รู้ว่าใครเหมือนกันนะเนี่ยเมื่อตอนสัก สาม สี่ ห้า ปีที่แล้วเมื่อปีห้าเจ็ดหลังจากยึดอำนาจนั้นโดนคดีเอ่ออะไรวะค้าอาวุธครับท่านต่างๆนานาจนสุดท้ายนั้นไปโดนลุกป่าเลี้ยงไก่นะครับท่านผู้ชมก็ต้องขอขอบคุณวีระสมความคิดด้วยที่เป็นมือปราบอารีนาก็อีลุงตุงนางสังขยาครับท่านคุณลูกลากเก้าอี้พ่อทวีแย่งไม่ไม่รู้จะทำอย่างไรดีส่วนไอ้เทือกก็อ้างว้างไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านแต่หลังจากที่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรกำลังจะออกมานั้นให้ไอ้ตู่ดูไว้หรือไม่นั้นไม่แน่ใจครับท่านไอ้นี่ก็ออกมาหาแสงไม่หยุดยั้งบอกต้องดูช่วงเวลาด้วยรองโฆษกรัฐบาลแต่ว่าไม่ใช่หน้าปาบูนะครับท่านผู้ชมไอ้ปาบูนั้นรู้สึกว่ามันเป็นโฆษกไอ้นี่มันรองแนะแฟนคลับยิ่งลักษณ์มาไล่ประยุทธ์กันไหมไม่ใช่ จะเปรียบเทียบความนิยมนายกต้องดูช่วงเวลาด้วยนะครับท่านผู้ชมโดยประยุทธ์นั้นมันอยู่มาตั้งแต่ปีห้าเจ็ดครับท่านแม่มึงไม่รู้ว่าสร้างประโยชน์อะไรให้กับประเทศชาติบ้างประชาชนเขาพูดมาแบบนี้นะผมก็จะเดินไปห้ามแต่หลังจากนับตีนดูแล้วไม่ไหวครับท่านเยอะเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมก็ต้องปล่อยให้ประยุทธ์มาในนั้นก่อนโดยไปลงพื้นที่ที่นู่นที่นี่จะโผล่หัวไปที่นู่นไปที่นั่นไปที่นี่นั้นน้ำก็ไม่มีการท่วมแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชมมันก็จะโผล่หัวกระบาลไปทุกทีเลยเป็นการหาแสงหาเสียงหรือว่าเป็นการซ้อมเลือกตั้งหรือเปล่านั้นโดยมีปัญหากับธรรมนัสพรหมเผ่านะครับท่านผู้ชมในปมที่เอ๊ะถ้าเกิดสมมติเลือกตั้งครั้งหน้าใกล้เข้ามาขึ้นทุกทีแล้วเนี่ยเราจะเอาอะไรไปเป็นจุดขายนะครับท่านผู้ชมประยุทธ์จะมีจุดขายหรือไม่นั้นบางคนก็บอกว่าไม่มีจุดขายอันนี้ผมเถียงขาดใจเลยครับท่านเพราะว่าจุดขายนั้นมีแต่ไม่รู้จะขายดีหรือไม่น่าจะดีเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมขายดีที่ว่านี้ก็คือขายที่หน้าหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไปส่วนตอนนี้ฮือฮาไม่หยุดยั้งครับท่านไอ้น้อมนำนะครับหลังจากที่เป็นน้อมนำคำสอนพระพุทธเจ้าสู่พรรคประวิตรประยุทธ์นั้นเออพรรคประวิตรเว้ยเฮ้ยประยุทธ์ไม่เกี่ยวโดยน้อมนำผู้สร้างสารพัดวีรกรรมสสปัดเศษสวะนักร้องสมุไรก่อนศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาดสถานภาพสสนะครับท่านผู้ชมไอ้น้อมนำนี้ก็ออกมาบอกแล้วว่ายังไม่ได้ขูดหินปูนไม่ใช่บอกว่าน้อมรับคำตัดสินก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าวันที่ยี่สิบตุลาที่จะถึงนี้ซึ่งก็คืออีกสองวันนี้นั้นมันจะโดนตัดหรือเปล่าหรือถ้าเกิดไม่โดนนั้นก็น่าจะยังไงนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมผมก็พยายามจะใบ้ให้อย่างเต็มที่แล้วครับท่านก็ Let it be ข้ามผ่านมันไปก่อนโดยวันนี้นั้นข่าวสาระดีไม่ค่อยจะมีเจอแต่ข่าวสาระเลวนะครับท่านผู้ชมผมก็ต้อง อดทนแล้วก็เอามาอ่านให้ท่านฟังครับท่านโดยถ้าเกิดสมมติเอ่ออะไรวะเนี่ยโอ้โห หลังจากภูมิใจไทยไปไอ้นู้นไอ้นี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรประยุทธ์โผล่หัวกระบาลรวมมาห่วงสี่จังหวัดใต้ยอดติดเชื้อพุ่งเล็งล็อกดาวน์บางพื้นที่คุมระบาดนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะระบาดหรือจะสองบาทแล้วก็ช่างกับแม่มันไปก่อนครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนตอนนี้นั้นประชาธิปัตย์มาจออกมาหิวแสงกับหายแฟดไม่หยุดยั้งหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจยื่นแก้กฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่นเปิดทางให้สสสว ไม่รู้ไอ้สวที่ว่านี่เป็นไอ้พวกที่มันโดนประยุทธ์ตั้งมาหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยไม่ได้มีเขียนไว้แล้วก็รัฐมนตรีนั้นช่วยหาเสียงการเลือกตั้งได้ครับท่านโดยเลือกตั้งที่ว่านี้ก็จะเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวท่ามกลางการปลื้มปิติอย่างสุดล้นครับท่านของพรรคประชาธิปัตย์นั้นบอกว่าเนี่ยจุลินทรีย์และโตบาซิลัสเหมาะสมเหลือเกินจากการไปสำรวจโพลนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่ามันไปสำรวจหน้าพรรคประชาธิปัตย์หรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจ บอกว่าประยุทธ์กับประวิตรนี้เหมาะเหลือเกินเหมาะไปตายซะไอ้เวรไม่ใช่โอ้ยโทษโทษไม่มีนี่หว่าอ๋อเออใช่ไม่มีครับท่านโอ้ยโทษทีนะเว้ยเฮ้ยเหมาะเหมาะแต่หลังจากที่ผมทำโพลตอนนี้ผ่านมาชั่วนายังไม่ชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมคะแนนโหวตยังไม่เท่าไหร่คุณคิดว่าใครเหมาะสมเป็นนายกตอนนี้ประยุทธ์ครับท่านพุ่งทะยานไม่หยุดยั้ง สามเปอร์เซ็นต์ จุลินทร์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทีมพิธาแห่งพรรคก้าวไกลนั้น แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวสุดารัตน์ครับท่านเกยุราพันธ์นั้นอยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนกรจากพรรคกล้านั้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่ากับประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ต้องจับตามองต่อไปว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อนะครับหลังจากที่จะมีข่าวออกมาว่าประมาณนั้นโดยนี้ต้องออกมาโชว์ก่อนครับท่านเพราะว่าเป็นผลโพลอย่างไม่เป็นทางการเพราะว่าเป็นทางการน่าจะพรุ่งนี้ก็ต้องติดตามสถานการณ์เรื่อยๆครับท่านโดยถ้าเกิดสมมติยิ่งลักษณ์ชินวัตรจัดการน้ำในยุคปีห้าสี่นั้นประยุทธ์เดินตามต้อยต้อยต้อยแล้วก็หลังจากเดินตามชั่วนาตาปีก็ได้ทำการยึดอำนาจนายเก่านะครับท่านผู้ชมประชาชนเขาชอบพูดมาแบบนี้นั้นบ้างก็ถามเฮ้ยหัวอะไรที่ยิ่งลักษณ์ทำไว้นั้นไม่มีเข้าหัวกระบาลไม่เข้าหัวสมองบ้างเลยหรือเปล่านั้นผมก็อยากจะบอกว่าให้ใจเย็นๆกันไว้นะใจเย็นๆกันไว้นะหรือจะไม่ใจเย็นนั้นก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมก็ let it be ไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้แฟนคลับไล่จะเยอะหรือจะน้อยนั้นสำหรับยิ่งลักษณ์นั้นไม่แน่ใจแต่ถ้าเกิดสมมติกับประวิตรนั้นน้อยครับท่านอันนี้ไม่รู้ว่ามันคิดกันเองหรือเปล่าหลังจากที่เป็นไอตัวอะไรสักอย่างหรือเปล่านั้นถ้าเดินเส้นเอียงนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเดินขึ้นบันไดยังไม่ค่อยจะไหวแล้วเสนอหน้าหาที่เซิงหาซีนหาแสงหิวแฟดหรือเปล่าอย่าไปพูดแบบนั้นนะครับท่านมันไม่ดีก็ได้เดินทางเพ่นพ่านที่นู่นที่นี่ไปหมดเลยครับท่านแล้วก็ได้มีบรรดาสสมาแห่ต้อนรับนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าแห่ต้อนรับครับท่านไม่ใช่สามคนหามสี่คนแห่แสคนหามอะไรนั้นขึ้นบันไดซ้ายลงบันไดขวายังไม่ได้เจอข่าวนี้นี่แต่ไวๆนี้ไม่แน่ใจครับท่านโดยเบื้อป้อมไม่ไม่ใช่โดยป้อมครับท่านเมินม็อบแห่ต้านลงพื้นที่ลั่นมาแค่สิบคนจัดตั้งมาจะกลัวอะไรนะครับก็เป็นสิ่งที่ออกมาไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมแต่หลังจากที่ผมไปย้อนดูนั้นโอ้ยรู้สึกว่ามันจะเยอะกว่าสิบคนนะเนี่ยเพราะว่าโดนสกัดหรือเปล่านั้นก็อย่าไปไล่มันเยอะนะใช่ไหมวะอ๋อไปไล่กันได้เอ้ยไม่ใช่อย่าเพิ่งไปไล่เขาครับท่านบอกว่ามาไม่เยอะถ้าเกิดมาเป็นหมื่นเป็นแสนนั่นแหละน่ากลัวแล้วก็บอกว่าทำงานได้อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองโดยตอนนี้ประวิตรนั้นเข้าขั้นขาลอยอย่างเป็นทางการแต่ว่าไม่ใช่ว่าขาลอยนี้มันจะบินได้เหมือนซูเปอร์แมนนะไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมเป็นแค่รองนายกกะโหลกกะลาหรือไม่นั้นไม่แน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ใจนั้นเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐแต่ว่าตำแหน่งนั้นมีแค่รองนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมไม่ได้คุมความมั่นคงไม่ได้คุมอะไรเลยนั้นก็อาจจะส่งผลให้ประวิตรครับท่านตาเด็กสมบูรณ์นี้อาจจะขาลอยตีนลอยนะครับก็ต้องจับตามองว่ามันจะลอยไปไหน ลอยไปดาวอังคารกับไอ้เบื้อกตูหรือเปล่านั้นก็ยังไม่มีเขียนบอกไว้ก็เป็นที่จับตามองครับท่านว่ามันจะเป็นอย่างไรแต่ตอนนี้ ไอ้เทือกอ้างว้างแล้วอย่างที่แถลงเรียนไขไปแล้วนั้นโดยสถานการณ์ทางการเมืองนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดใกล้จะเข้าการเลือกตั้งนั้นแล้วถ้าเกิดสมมติว่าย้ายพรรคทันไม่ทันอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดสมมติประยุทธ์มันเกิดบ้ายออะไรเปิดกินแดกทุเรียนทั้งเปลือกไอ้ไม่ใช่มันคนละข่าวนี่ว่านะมาอาทิตย์ก่อนโดยถ้าเกิดมันสมมติยุบสภาขึ้นมานี้นะถ้าเกิดอยู่พรรคไอ้เทือกนี้ต่อไปครับท่านอาจจะได้เลือกนะครับอันนี้ฟันธงแน่นอนเลือกแต่เลือกที่ว่านี้ไม่รู้ว่าเลือกที่จะไม่กาหรือไม่นั้นไม่แน่ใจเพราะว่าครั้งก่อนนั้นลงทุนไปเยอะแยะครับท่านแต่ว่าได้กลับมานั้นไม่กี่ตัวนะครับก็ทยอยย้ายกันไปเรื่อยๆออกกันไปเยอะๆไม่ใช่ไม่มีออกกันไปเยอะๆอย่าเพิ่งออกครับท่านอยู่กันจนปักไปจนกว่าจะปักเข้าเมนนะครับท่านผู้ชมก็เอามาแถลงเรียนไขข้างเออเบื้องต้นครับท่านโอ้ยทำไมลิ้นมันรวนแบบนี้วะก็อันนี้ก็อะไรวะเนี่ยหืมแต่กูเจอแต่ละข่าวนี่ชีวิตจะเจริญไหมวะเนี่ยเออเพชรชมพูเผยเหตุลาออกพรรคลุงกำนันฉันไม่ได้คุยกับพรรคการเมืองใด ก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปดีพร้อมกับขอบคุณ ท่านสุเทพโอ้ยกูไม่ชินเลยเว้ยเฮ้ยกับข่าวนี้กับคำคำนี้นะครับท่านผู้ชมใช้คำว่าท่านสุเทพนั้นก็ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรดีส่วนไอ้สิระทะลุเมนฟังอยู่มันก็เงี่ยหูฟังต่อครับท่านหลังจากที่ครั้งก่อนนั้นได้มีการแพมแพมพมเข้ามาจากพรรคประชาธิปัตย์ที่จะให้ประยุทธ์นั้นเซ็นมอบสี่กรมกองเกษตรคืนไปให้กับจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นั้นหลังจากที่โดนโยกมาเป็นของประวิตรได้ไม่กี่วันนะครับท่านผู้ชมประวิตรนั้นยังไม่ทันได้นั่งเก้าอี้เลยมึงก็สรุปคือต้องส่งลูกน้องไปโดนออกครับท่านไปขนของออกก็นับเป็นความเล้าฉานอับปีหรือเปล่านั้นไม่ได้มีเขียนบอกไว้ในข่าวก็ส่งผลให้ตอนนี้นั้นรู้สึกว่าจะเป็นที่อีลุงตุงนางนะครับท่านผู้ชมกัดกันวุ่นวายวกวนแล้วหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแล้วก็อลงกรณ์พลบุตรออกมาบอกแค่คำเดียวว่าเนี่ยอาจจะต้องพิจารณาใหม่นะเนี่ยในการที่จะเข้าร่วมรัฐบาลนั้นสิระครับท่านทะลุเมนหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ไปนอนซ้อมตายในโลงศพแต่มันก็ยังฟื้นขึ้นมานั้นแนะนำให้ประชาธิปัตย์เอาตะกร้อไปครอบปากอลงกรณ์ไว้นะครับท่านผู้ชมโดยวันนี้ถ้าเกิดผมเป็นประชาธิปัตย์นี่ผมก็จะต้องบอกว่าเนี่ยเฮ้ยพรรคประชาธิปัตย์บอกไปแนะนำเฮ้ยเฮ้ยบอกว่าเนี่ยให้หาตะกร้ออะไรมาครอบปากมันไว้ด้วยก็ไม่รู้ว่าจะเป็นตะกร้อดอกบอลหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปโดยพวกนี้มันจะมีราคาหรือไม่นั้นไม่แน่ใจครับท่านเพราะว่าผมไม่ได้ให้ราคาคนพวกนี้นะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดมีคงจะถูกเต็มทีหรือไม่อย่างไรนั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ใจวันนี้ยิ่งลักษณ์ปล่อยทีเด็ดนาทีวิปโยคสิบปีมหาอุทกภัยซึมซับประยุทธ์เข้าไปในหัวหรือเปล่าประยุทธ์มันรับฟังอะไรบ้างหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามในคืนนี้รู้สึกว่าจะทาง YouTube ครับท่าน YouTube Premium หรือเปล่านั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าจะมาจากพรรคเพื่อไทยแล้วก็อีกอะไรสักอย่างหนึ่งครับท่านคืนนี้มากับปอดประสบสุรัตวดีนะครับท่านผู้ชมอดีตรัฐมนตรีทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็กิติรัตน์นรนอง บุคคลเด่นๆทั้งนั้นเลยครับท่านในวันจันทร์ที่สิบแปดคือวันนี้นี่เองเออเวลาสองทุ่มที่ Facebook และ YouTube ของพรรคเพื่อไทยส่วน YouTube ของนัทวิวนัทติดตามไปด้วยครับท่านหากชอบก็กดไลค์กดแชร์สักหน่อยจะเป็นบุญอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน